ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้าของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด 8 กับ 4 เจาะ 84 82 80 40 45 42 ชุด 3 ตัว 842 820 และ 425 แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด 1 กับ 2 จอ 18 12 19 25 29 28 ชุด 3 ตัว 182 125 และ 829 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด 2 กับ 5 เจาะ 25 27 29 51 59 57 ชุด 3 ตัว 257 271 และ 579 แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูด 6 กับ 3 เจาะ 63 69 65 31 35 39 ชุด 3 ตัว 639 391 และ 695 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ